คลิปนี้นะครับผมทำขึ้นเพื่อเป็นการแสดงความเสียใจกับการจากไปของอาจารย์โทริยาม่านะฮะแล้วก็เป็นการแสดงผลงานของอาจารย์โตโยทาโร่ที่เป็นผู้ช่วยวาดในภาคซูเปอร์ไปด้วยในตัว ก่อนที่อาจารย์โทโยทาโร่เนี่ยจะมาเป็นผู้ช่วยวาด แล้วก็เป็นคนออกแบบตัวละครในภาค Dragon Ball Super ฉบับมังงะนะฮะ สมัยก่อนอาจารย์แกเนี่ยเป็นคนที่ชอบวาด Dragon Ball เนี่ยมาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะฮะ หรือเอาง่ายๆก็คือแกเนี่ยชื่นชอบใน Dragon Ball มาตั้งแต่แรกแล้ว แล้วก็อาจารย์แกเนี่ยได้วาด fan-made เกี่ยวกับ Dragon Ball ไว้เช่นกัน ยกตัวอย่างเช่นที่ผมจะนำมาเสนอวันนี้ฮะ เป็นหนึ่งใน Dragon Ball fan-made ที่สนุกมาก ซึ่งนั่นก็คือ Dragon Ball AF นะฮะ ซึ่งเรื่องราวในภาคนี้มันจะต่อจากไทม์ไลน์ของ GT เลย โดยจะย้อนกลับไปสมัยดาวนาเมกระเบิดตู้มนะฮะ ตั้งแต่ที่เจฟฟรีสเนี่ยเพิ่งจะแพ้โกคูแล้วก็บาดเจ็บสาหัส โดยที่ตอนนั้นราชาโคเนี่ยได้รีบทำการไปพาตัวฟรีเซอร์เนี่ยเพื่อนำไปรักษานะฮะ แต่ที่แตกต่างจาก original timeline ก็คือไอ้บนยานเนี้ยมันจะมีทั้งไอ้คูลเลอร์แล้วก็คูลิซ่าซึ่งเป็นลูกชายของฟรีเซอร์เนี่ยมาด้วยนะ แถมก็จะยังมีผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งดูยังไงยังไงเนี่ยก็ต้องเป็นชาวครอแน่ๆเลยสำหรับคนที่ไม่รู้นะฮะก็คือชาวครอเนี่ยจะเป็นเผ่าเดียวกันกับไคโอ แล้วก็ไคโอชินนั่นแหละ ซึ่งคูลเลอร์เนี่ยได้ทำการเรียกขานผู้หญิงคนนี้ว่าแม่นะดังนั้นแล้วก็หมายความว่าใน fan-made นี้ของอาจารย์โทโยทาโร่เนี่ยนี่ก็คือแม่ของฟรีเซอร์แล้วก็คูลเลอร์ด้วยนะฮะแต่พอเห็นฟรีเซอร์แพ้เนี่ยเจ้าหล่อนก็เลยแบบตัดหางปล่อยวัดแม่งเลย บอกตูไม่ต้องการลูกชายที่มันกะโหลกกะลาแบบนี้ ซึ่งเจ้าหล่อนเลยเกิดความสนใจในตัวของซุนโกคูก็ให้และเพราะว่าโกคูเนี่ยเป็นคนที่ปราบฟรีเซอร์ได้ และเวลาก็จะตัดมายังปัจจุบันของภาค GT นะซึ่งเป็นหลังจากที่โกคูเนี่ยได้ปราบโอเมก้าเชนลอนหรือว่ามังกรหนึ่งดาวที่กินดราก้อนบอลลูกอื่นเข้าไปนั่นเอง ซึ่งตอนนี้นะฮะโกเทนเนี่ยกำลังเรียนอยู่ในคาบชั้นเรียนของโกฮังเลย แต่เพราะว่ามันมีข่าวปล้นธนาคารนะฮะโกฮังเลยบอกว่าโกเทนมันได้เวลาฮีโร่ออกโรงแล้ว ถ้าหากว่าเองไม่ไปเนี่ยจะตัดค่าขนมนะสรุปก็คือปัจจุบันนะฮะโกฮังเนี่ยไม่ว่างที่จะไปทำหน้าที่ฮีโร่ละก็เลยให้โกเทนที่เป็นน้องเนี่ยไปทำแทน แม้ว่าจะไม่ค่อยเต็มใจก็ตาม แต่ว่าโกเทนเนี่ยก็ได้แปลงร่างเป็นเกรซยาแมนหมายเลข3นะฮะแล้วก็ออกปฏิบัติการ ใครงงว่าหมายเลข2คือใคร หมายเลข 2 ก็คือบีเดลแหละฮะ พอไปถึงที่เกิดเหตุเราก็จะได้รู้ว่าไอ้คนที่ก่อเรื่องเนี่ยก็คือพวกปีลาฟเนื่องจากว่าตอนนี้พวกปีลาฟถังแตกต้องการเงินก็เลยมาปล้นธนาคารนะฮะ แต่ว่าก่อนที่จะได้ทำอะไรเนี่ยจู่ๆปาปายาแมนหรือว่าอูบุนะฮะได้เข้ามาแย่งซีนหน้าตาเฉยเลย โกเทนก็เลยงงว่าเอ้าแล้วมึงจะมาแย่งกูทำไม เหมือนชะตากลั่นแกล้งนะฮะจู่ๆเนี่ยมันก็มีหนังสือพิมพ์เล่มหนึ่งปลิวมาอัดหน้าโกเทนแล้วบอกว่าให้แหกตาดูซะ สิ่งที่โกเทนได้เห็นก็คือการจัดอันดับฮีโร่ซึ่งก็แน่นอนปาปายาแมนเนี่ยได้อันดับที่1ฮะรองลงมาก็คือมิสเตอร์ซาตานได้อันดับ 2 ส่วนอันดับ 3 ก็คือ Original Great Saiyaman เลยก็คือโกฮังนั่นเอง ส่วนอันดับที่ 4 ก็คือ Great Saiyaman หมายเลข2หรือก็คือบีเดลนะฮะ อ้าวแล้วเดี๋ยวก่อนหมายเลข3เนี่ยมันหายไปไหนวะเรียกได้ว่าอนาถมากก็คือภาคซูเปอร์เนี่ยบทกากไม่พอใน fan-made เมื่อสมัยก่อนเนี่ยก็บทกากไม่แพ้กันฮะนั่นก็เลยทำให้โกเทนเนี่ยต้องบินกลับบ้านอย่างเหนื่อยใจแต่ทันใดนั้นนะฮะจู่ๆไอ้ผู้หญิงที่คูลเลอร์เคยเรียกว่าเป็นแม่ของฟรีเซอร์เนี่ยก็ได้ปรากฏตัวขึ้นมารวมถึงผู้ชายอีกคนหนึ่งที่เรียกตัวเองว่าไซโกะนะฮะแล้วก็ไอ้ไซโกะเนี่ยมันก็อ้างว่าตัวเองเนี่ยเป็นลูกชายของโกคูแล้วก็เข้าเล่นงานโกเทนแบบงงๆเลยโกเทนคงอยากจะบอกว่า the fuck คนกำลังจะบินกลับบ้านดีๆมาทำตูทำไมแล้วทีนี้แบบโดนเล่นงานหนักมากพลังมันมหาศาลจนถึงขนาดทำให้ทุกคนเนี่ยรู้ว่าเกิดเรื่องใหญ่แล้วโกฮังก็เลยแบบรีบบินไปช่วยโกเทนที่กำลังปางตายอย่างรวดเร็วก่อนที่เบจิต้ากับทรังส์เนี่ยจะตามมาสมทบนะฮะโกฮังก็เลยรีบถามว่าเอ็งเป็นใครมาทำน้องชายตูแบบนี้ได้ยังไงวะไซโกะก็เลยบอกว่าข้านี่แหละเป็นน้องชายเจ้ายังไงล่ะโกฮังก็เลยบอกว่ากูไม่ได้มีน้องอะไรบ้าบอแบบนี้น้องชายตัวมีแต่โกเทนเท่านั้นนั่นก็เลยทำให้ผู้หญิงคนนั้นอธิบายว่าพ่อของไซโกะเนี่ยเป็นโกคูจริงๆแต่ว่าแม่น่ะก็คือข้าคนนี้แหละคือแม่ เอ้าสรุปก็คือโกคูเองไปไข่ไว้ตั้งแต่ตอนไหนวะเนี่ยซึ่งไอ้พวกเนี้ยมันก็มาตามสูตรสำเร็จของศัตรูทั่วไปฮะก็คืออยากจะครองจักรวาลไงแต่ว่าเบจิต้าบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข้าจะสั่งสอนพวกแกเองว่าคนที่เก่งที่สุดในจักรวาลเนี่ยก็คือข้าคนนี้นี่แหละว่าแล้วนะฮะเบจิต้าก็เลยแปลงเป็นซูเปอร์ไซย่า4เพื่อที่จะสั่งสอนเด็กสักหน่อยว่าอย่ามาปีนเกลียวแถวนี้แต่ว่าเข้าไปแค่ไม่กี่หน้ากระดาษก็คือเละแล้วแพ้แล้วคือมันไวมากตกลงไซโกะมันเก่งหรือว่าเบจิต้ามันกากกันแน่ในที่นี้นะมีเพียงคนเดียวเลยที่พอจะสู้กับไซโกะได้ก็คือโกฮังนะฮะแถมยังมีเซอร์ไพรส์เลยว่าที่ผ่านมาเนี่ยโกฮังแอบฝึกวิชานะฮะแล้วก็เลยทำให้โกฮังเนี่ยกลายเป็นซูเปอร์ไซย่า4ได้เช่นกันแล้วก็เข้าไปช่วยเหลือเบจิต้าไม่ให้ตายหาได้สำเร็จแต่ก็มันก็เลยทำให้ไซโกะต้องเอาจริงเพิ่มขึ้นในขณะที่เพื่อนๆคนอื่นๆเนี่ยไม่สามารถที่จะช่วยเหลือโกฮังได้เลยแม้แต่น้อยสิ่งที่เกิดขึ้นนะฮะทำให้คิบิโตะชินที่ดูผ่านลูกแก้วเนี่ยได้รับรู้เหตุการณ์ทั้งหมดสำหรับคนที่ไม่รู้นะฮะในไทม์ไลน์ GT เนี่ยชินกับคิบิโตะเนี่ยไม่ได้คลายการรวมร่างจากโปตาล่านะฮะพี่แกเลยบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นั่นมันไคโอชินตะวันตกที่ตายไปตั้งนานแล้วด้วยฝีมือของจอมมารบูนี่ว่าไปโผล่มาจากไหนวะเนี่ยกลับมาทางโกฮังนะซึ่งตกเป็นรองอย่างสิ้นเชิงทำได้แค่บ่นพึมพำในใจว่านี่ผมจะปกป้องโลกไม่ได้เหรอผมจะทำยังไงดีอะคุณพ่อซึ่งโกคูที่โกฮังกล่าวถึงเนี่ยปัจจุบันอยู่กับไปคูฮังณโลกแห่งเทพมังกรนะสรุปก็คือหลังจากเทพเจ้ามังกรพาตัวไปเนี่ยพี่แกก็มาอยู่ในโลกแห่งนี้นี่แหละโดยหารู้ไหมว่าพวกลูกๆแล้วก็พวกเพื่อนๆเนี่ยกำลังเรียกให้มาช่วยหน่อยโลกจะแตกอีกแล้วแต่ว่ายังไงตอนนี้มันก็ต้องทนทนไปก่อนฮะก็เลยต้องส่งตัวประกอบไปถ่วงเวลาเพิ่มอีกแรงซึ่งก็ไม่ใช่ใครนะนั่นก็คือคิบิโตะชินซึ่งทนดูไม่ได้ก็เลยรีบวาร์ปด้วยท่าไคไคเนี่ยเพื่อไปช่วยเหลือและถามไคโอชินตะวันตกว่าทำไมทำแบบนี้แล้วก็ทำไปเพื่ออะไร จริงๆแล้วเธอควรที่จะตายไปตั้งนานแล้วนี่นะไคโอชินตะวันตกเลยบอกว่าตูยังไม่ตายเว้ยแค่บาดเจ็บสาหัสเฉยๆรู้ไหมว่าข้าต้องทนลอยเคว้งในอวกาศนานเป็นล้านปีโดยไม่มีใครมาช่วยเลยสักคนสรุปก็คือเจ๊แกงอนฮะแล้วก็แค้นมากไม่มีใครมาช่วยแล้วก็เลยหลอนหลอนอยากจะครองจักรวาลด้วยพลังอย่างเดียวและเมื่อคุยกันไม่รู้เรื่องนะฮะคิบิโตะชินก็เลยต้องเข้าต่อสู้แล้วก็เกินคาดนะฮะพี่แกสู้ได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนั่นก็เพราะว่าพี่แกเนี่ยพกดาบแซดเล่มใหม่มาด้วยแล้วก็ใช้มันฟันไซโกะจนได้แผลเลยทีเดียวพอสร้างจังหวะได้นะฮะคิบิโตะชินก็เลยรีบรักษาให้โกฮังเนี่ยกลับเป็นปกติแล้วก็รีบบอกแผนเลยว่าเอางี้นะโกฮังเราจะมาช่วยกันในการสู้กับมันถึงเราจะปราบมันตรงๆไม่ได้แต่ว่าเราก็จะผนึกมันไว้ในดาบแซดนี่แหละสิ่งที่โกฮังต้องทำก็คือให้ไซโกะเนี่ยมันอยู่นิ่งๆทำยังไงก็ได้แต่ว่าต้องให้มันอยู่นิ่งๆแต่ประเด็นก็คือมันไม่นิ่งเลยคิบิโตะชินก็เลยแบบพยายามจะเลงแล้วเลงอีกแต่มันก็ไม่โดนฮะในขณะที่อดีตไคโอชิน15รุ่นก่อนก็บอกว่าถ้าผนึกมันอันตรายนะเว้ยถ้าหากว่าเจ้าใช้เจ้าอาจจะตายไปด้วยนะเบจิต้าเนี่ยพอฟื้นตัวได้ระดับหนึ่งก็เลยรีบเข้ามาแจมรวมถึงทรังส์ที่พอจะสู้ไหวนะพลังของทั้ง3เนี่ยก็เลยทำให้โกคูเนี่ยเกิดความรู้สึกไม่ดีขึ้นมาแต่เจ้าตัวก็คิดว่าเจ้าตัวเนี่ยคงจะคิดมากไปเอง <laughs> นายไม่ได้คิดมากหรอกนายคิดถูกละมันคือลางร้ายฮะแต่ว่าก็ต้องขอบคุณความพยายามของทั้ง3คนเลยเพราะว่าในที่สุดนะฮะก็เลยทำให้ไซโกะเนี่ยมันเลิกขยับเขยื้อนได้สักทีคิบิโตะชินก็บอกกูเล็งมาเป็นชาติละในที่สุดก็จะได้ปล่อยท่าสักทีซึ่งท่าที่พี่แกใช้ก็คือไคไคชินฟูฮานะฮะเอาง่ายๆก็คือมันคือท่าที่คล้ายๆกับพลังผนึกอสูรของผู้เฒ่าเต่าแล้วก็ใช้โดนซะด้วยนั่นก็เลยทำให้ไซโกะเนี่ยกำลังจะโดนผนึกเข้าไปในดาบแซดนะฮะโชคร้ายที่ว่าไอ้ไคโอชินตะวันตกเนี่ยไม่อยู่เฉยๆอยู่แล้วก็เลยใช้พลังเนี่ยขยับดาบแซดไปเล็กน้อยก็เลยทำให้ตำแหน่งผนึกเนี่ยมันพลาดแล้วก็ล้มเหลวในที่สุดนะฮะแต่ว่ายังก่อนนั่นก็เพราะว่าไซโกะเนี่ยเผลอแป๊บเดียวก็โดนคิบิโตชินที่ลุกขึ้นมาใหม่เนี่ยไล่ต่อฮะเอ้าไอเราก็นึกว่าหมดพลังแล้วยังมีก๊อก2อีกเหรอนั่นก็เพราะว่าตัวตึงแพทย์ประจำสนามกลับมาแล้วฮะนั่นก็คือเดนเด้รีบมาฮิวให้ก็เลยสามารถที่จะรวบรวมพลังก๊อก2เพื่อที่จะผนึกได้โอ้โหเรียกได้ว่าจังหวะมันให้จริงๆฮะและก็แน่นอนพอมีโอกาสอีกครั้งคราวนี้เราจะไม่ยอมปล่อยให้พลาดนะฮะโกฮังก็เลยรีบไปหยิบดาบแซดมาแล้วก็ฟันใส่ไซโกะแล้วก็สามารถที่จะผนึกมันได้สำเร็จนะฮะแต่ถึงจะผนึกไซโกะได้ทุกคนเนี่ยก็แทบที่จะไม่เหลือแรงสู้ละทำให้ไคโอชินตะวันตกเนี่ยกระทืบทุกคนต่อเลยแล้วก็กะที่จะปลดผนึกดาบแซดมาอีกครั้งเพื่อที่จะปล่อยไซโกะออกมาเนื่องจากว่าเจ้าหล่อนเนี่ยมีความสามารถในการอ่านใจได้นะก็เลยทำให้ทุกคนเนี่ยเล่นงานเจ้าหล่อนไม่โดนโชคดีนะที่คิบิโตชินบอกมึงอ่านใจได้กูก็อ่านใจได้เหมือนกันนั่นก็เลยทำให้คนเดียวที่สามารถจะเล่นงานเจ้าหล่อนได้แล้วก็คว้าตัวไว้ก็คือคิบิโตชินไปไปมาๆเนี่ยไอ้พระเอกของเรื่องจะกลายเป็นคิบิโตชินอยู่แล้วนะเนี่ยแบบทำทุกอย่างคนเดียวเลยคิบิโตชินก็เลยหลังจากล็อกตัวได้ฮะก็เลยใช้ท่าไคไคเนี่ยพาไอ้ไคโอชินตะวันตกวาร์ปไปยังดาวเปลี่ยวที่ห่างไกลที่นึงนั่นก็เพราะว่าเขาตั้งใจที่จะระเบิดตัวเองให้ตายห่าไปพร้อมกันทั้งคู่เลยแล้วเราก็จะได้รู้ความจริงว่าจริงๆแล้วเนี่ยไคโอชินตะวันตกคือน้องสาวแท้ๆของเขาที่ชื่อว่าลีล่านะฮะแต่น้องสาวก็น้องสาวเหอะถ้ามันจะชั่วขนาดนี้ก็ปล่อยไว้ไม่ได้แล้วก็ตุ้มเกิดเป็นโกโก้ครันตายหากันหมด ข่าวการตายของคิบิโตชินก็เลยทำให้ซูชินรอนเนี่ยเอาเรื่องนี้ไปบอกโกคูได้ว่าไอ้คิบิโตชินเนี่ยตายแล้วนะเรื่องราวเหมือนจะจบด้วยดีแต่ว่าไม่ฮะเนื่องจากว่าไอ้ดาบแซดเนี่ยมันเกิดรอยร้าวขึ้นมาโดยไคโอชิน15รุ่นก่อนก็เลยบอกว่าดูเหมือนว่าไอ้ท่าผนึกเนี่ยจะไม่สมบูรณ์มันก็เลยทำให้แม้แต่ดาบแซดเนี่ยก็ผนึกมันได้แค่เดือนเดียวเท่านั้นนะฮะก่อนที่เจ้าตัวจะออกมาบอกว่าขอโทษด้วยละกันที่แบบว่าผนึกมันได้ไม่สมบูรณ์ตั้งแต่สมัยก่อนแล้วก็ทำอะไรได้ครึ่งๆกลางๆแต่ก็ยังดีที่คราวนี้คิบิโตชินเนี่ยพอจะซื้อเวลาให้ได้บ้างนะฮะถ้าหากว่าไม่มีพี่แกเนี่ยโลกก็แตกไปแล้วแล้วโกฮังก็เลยนึกขึ้นมาได้ว่าโกคูเนี่ยก็เคยเล่าให้ฟังเมื่อสมัยก่อนว่าสมัยจากที่ออกมาจากดาวยาโดแรตกำลังกลับมาโลกเนี่ยโกคูเคยไปแวะดาวอีกดาวหนึ่งมาก่อนนะฮะซึ่งดาวนั้นเนี่ยมีเจ้าหญิงที่ชื่อว่าลีล่าแล้วก็เจ้าหล่อนเนี่ยก็คือล่อซื้อโกคูโดยการให้อาหารทานไงโกคูก็เลยกินอร่อยจนผล็อยหลับไปแต่ว่าเจ้าหล่อนเนี่ยก็ใช้จังหวะนั้นเอาเลือดไปบางส่วนนะฮะซึ่งนั่นแหละอาจจะเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมมาถึงเกิดไซโกะขึ้นมาได้เนื่องจากว่าตัวของลีล่าเนี่ยเอาเลือดของโกคูไปทำการทดลองกับชาวคอก็เลยได้ออกมาเป็นไซโกะนั่นเองนะฮะทางด้านโกคูเองเนี่ยซูชิรอนได้พาเขามาหาอินชินรอนนะฮะซึ่งอินชินรอนก็อธิบายว่าตอนนี้โลกเบื้องล่างมันเกิดอะไรขึ้นบ้างซึ่งทางด้านโลกเองเนี่ยก็อยากจะช่วยให้โกคูเนี่ยรีบกลับมาหน่อยนะแต่เนื่องจากว่าโลกแห่งเทพมังกรเนี่ยมันเป็นสถานที่ที่แบบว่าปกติแล้วเทพมังกรเนี่ยจะออกมาไม่ได้หากไม่ใช้ดราก้อนบอลรวมถึงโมเดลมังกรนะฮะแถมตอนนี้เนี่ยโกคูก็กลายเป็นหนึ่งในเทพมังกรไปแล้วจึงไม่สามารถที่จะออกมาได้เว้นแต่ว่าจะต้องใช้ดราก้อนบอลในการเรียกโกคูออกมานะฮะแต่จากเหตุการณ์ในภาค GT ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าดราก้อนบอลเนี่ยมันใช้บ่อยจนเกินไปจนเกิดพลังงานแง่ลบเต็มไปหมดนะฮะปัจจุบันเนี่ยแต่หากว่าจะรอให้มันคลายจากสภาพเป็นหินเนี่ยต้องใช้เวลาอย่างน้อยๆก็อีก 1,000 ปีนะฮะประเด็นก็คือเรามีเวลาแค่เดือนเดียวมันรอถึงพันปีไม่ได้หรอกแถมโกคูเนี่ยถ้าหากว่าเราอัญเชิญกลับมาได้เนี่ยคงจะชนะแน่นอนเนื่องจากว่าโกคูที่รวมร่างกับเทพมังกรแล้วมีพลังมากกว่าในช่วงภาค GT ถึงหลายสิบเท่าเลยนะฮะหากอัญเชิญมาได้จะต้องชนะไซโกะได้แน่นอนไคโอชิน15รุ่นก่อนก็เลยบอกว่ามันยังมีวิธีอยู่เราไม่ต้องรอจนถึง 1,000 ปีก็ได้หากเราใช้พลังแห่งแสงจากคน7คนก็จะสามารถฟื้นคืนพลังของดราก้อนบอลได้นะฮะแล้วก็โชคดีเลยที่ชาวไซย่าเนี่ยเป็นหนึ่งในเผ่าที่สามารถสร้างพลังแห่งแสงได้แต่ประเด็นก็คือมันต้องการ7คนตอนนี้เนี่ยเรามีเชื้อสายชาวไซย่าแค่6คนเท่านั้นมันยังขาดไปอีกคนนึงอะดิตัดมาทางโกคูนะพอได้รับรู้เรื่องราวทุกอย่างก็เลยถามว่าถ้างั้นเราพอจะทำอะไรได้บ้างไหมเนี่ยอยากจะไปช่วยทุกคนนะอินชิลอนก็เลยบอกว่าไม่ได้จนกว่าจะมีคนใช้ดราก้อนบอลเรียกไปเท่านั้นถึงจะทำอะไรได้ ถึงแม้ว่าจะเก่งขึ้นมากแต่ก็ต้องมาติดแงกอยู่ที่นี่เฉยๆแหละโกคูเอ้ยทางด้านโกฮังนะตอนนี้ก็อยู่ที่ดาวนาเมกแห่งใหม่ซึ่งก็ขอพรให้โปลุนก้าเนี่ยคืนสภาพโลกที่เละเทะไปให้กลับมาเป็นปกติแล้วก็ใช้พรข้อที่2ในการชุบชีวิตคนที่ตายในเหตุการณ์ในครั้งนั้นขึ้นมาด้วยนั่นก็เลยทำให้คิบิโตชินเนี่ยฟื้นกลับมาอีกครั้งนะฮะส่วนพรข้อสุดท้ายเนี่ยพวกเขาลองขอให้โกคูเนี่ยกลับมาได้ไหมโปลุนก้าก็เลยบอกว่าไม่ได้ไม่ได้มันเกินพลังเกินกว่าที่เขาจะทำได้ไม่สามารถอัญเชิญโกคูได้นะทรังส์ก็เลยพูดลอยๆขึ้นมาว่าถ้าอย่างนั้นแล้วก็เปลี่ยนเป็นขอให้โบลี่เนี่ยกลับมาเป็นไง ไหนๆเราก็ต้องการชาวไซย่าอีกคนละถ้างั้นแล้วก็ลองขอให้โบลี่ร่วมมือหน่อยก็น่าจะไม่เสียหายนะแม้ว่าตอนแรกเนี่ยโกเทนจะคัดค้านนะแต่ว่าเหมื มันไม่มีทางเลือกอื่นแล้วก็เลยจำเป็นต้องใช้พรข้อที่ 3 ก็คือคืนชีพให้กับโบรลี่ที่ตายไปตั้งนานแล้วนั่นเอง แต่ว่ามีหรือฮะที่โบรลี่จะยอมร่วมมือเฉยๆยังไงมันก็ต้องคุยกันด้วยกำปั้นก่อนนะโกเทนคูสก็เลยจำเป็นต้องเข้าต่อสู้แต่แล้วก็เนื่องจากว่าพลังมันต่างกันจนเกินไปโบลี่ก็เลยโดนกระทืบจนเละแล้วก็โดนกำลาบอย่างง่ายดายเหมือนชะตากรรมกลั่นแกล้งนะเพราะว่าตั้งแต่ฟื้นคืนชีพขึ้นมาเนี่ยโบลี่เนี่ยก็มีแต่โดนกระทืบอย่างเดียวคือมันสู้ใครไม่ได้ฮะเพราะว่ามันผ่านมาหลายสิบปีแล้วจากตอนที่สู้กันครั้งล่าสุดพลังพี่แกไม่ได้เพิ่มขึ้นไงก็เลยแบบว่าสู้ใครไม่ได้เลยแม้กระทั่งไปคูฮังเนี่ยที่มายังโลกก็ยังมากระทืบโบลี่ให้ยอมร่วมมือเลยบอกมึงร่วมมือแต่โดยดีเถอะนะอะไรอย่างเงี้ยไอ้พวกนี้มันไม่เกรงใจซูเปอร์ไซย่าในตำนานเลยหรือยังไงวะเนี่ยกูเคยเก่งที่สุดนะเว้ยโดนเตะเป็นลูกขนุนเลยแต่ว่าพอโดนกระทืบไปสักพักนะฮะเหมือนกับว่าทั้ง IQ แล้วก็ EQ ในตัวของโบรลี่เนี่ยจะพัฒนาขึ้นก็เลยใจเย็นลงแล้วถามว่าโกคูเนี่ยตอนนี้มันเก่งกว่านายแล้วงั้นเหรอไปคูฮังก็เลยบอกว่าโหยมันเก่งกว่าทุกคนแบบสุดๆไปเลยแหละโบลี่ก็เลยตัดสินใจว่าโอเคเขาจะร่วมมือด้วยก็ได้แต่ว่าหลังจากนั้นเดี๋ยวเขาจะปราบทั้งโกคูและเบจิต้าให้ได้เลยคราวนี้โอเคแต่ประเด็นก็คือพี่แกเนี่ยบอกจะปราบโกคูกับเบจิต้าแต่เลือกไปฝึกโดยการยืนในใต้น้ำตกคือแบบเอ้าแล้วอย่างเงี้ยมันจะไปเก่งทางคนอื่นไหมเนี่ยไปยืนอยู่ใต้น้ำตกแบบเนี้ยพริบตานะก็ผ่านไป1เดือนแล้วก็ในที่สุดดาบแซดก็คลายผนึกออกมาเบจิต้ากับทรังส์นะเลือกที่จะไปฝึกในห้องกาลเวลาแต่ว่ามันจะไม่ใช่ห้องกาลเวลาที่อยู่ที่หอคอยแห่งพระเจ้าแต่ว่าเป็นห้องกาลเวลาที่พ่อของบูมาเนี่ยสร้างให้และมันเข้าไปฝึกถึง5ปีเลยนะฮะดังนั้นเบจิต้าในวันนี้ก็คงจะไม่ใช่ไอ้กากเหมือนเมื่อเดือนก่อนแน่นอนแต่ว่าเนื่องจากว่าผลงานเนี้ยของอาจารย์โตโยไทโร่เนี่ยมันไม่จบนะฮะงานเลยค้างอยู่ที่ว่าเหลือแค่ภาพ draft เท่านั้นที่ทุกคนเนี่ยเรียกโกคูเนี่ยกลับมาช่วยสู้ได้แล้วที่เหลือก็ให้ทุกคนเนี่ยไปจินตนาการต่อกันตัวเองเลยว่ามันจะจบยังไงนะเพราะว่าผลงานนี้แกทำไม่จบเนาะก็เป็นยังไงบ้างฮะสำหรับผลงานของอาจารย์แกเรียกได้ว่าปล่อยให้ทุกคนค้างคาเพราะว่าเนื่องจากว่าผมว่าช่วงนี้อาจารย์แกน่าจะได้งานจากอาจารย์โทริยาม่าแล้วก็เลยไม่สามารถที่จะกลับมาทำไอ้ fan-made ได้แต่ก็ไม่เป็นไรฮะถือว่าผลงานแกเนี่ยคือสนุกอยู่เหมือนกันนะฮะเรียกได้ว่าสมแล้วที่เป็นผู้สืบทอดหวังว่าในอนาคตถ้าหากว่าอาจารย์แกเนี่ยได้ทำของอาจารย์โทริยาม่าต่อก็ขอให้สนุกอย่าง fan-made ก็แล้วกันเอาไว้เจอกันใหม่ในโปรเจกต์ถัดไปสำหรับวันนี้ผมขอตัวก่อนนะฮะสวัสดีครับ